สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาดนตรีกับครูวินะคะ วันนี้นะคะครูสอนนักเรียนนะคะร้องเพลงการขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ ค่ะจากจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้สอนนักเรียนในเรื่องของการขับร้องเพลงชาติไทยไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะมาฝึกร้องนะคะบทเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะก่อนที่เราจะฝึกร้องเพลงนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้อ่านเนื้อเพลงก่อนนะคะ เพื่อความถูกต้องของเนื้อร้องค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะมาอ่านเนื้อเพลงตามคุณครูกันเลยนะคะ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญยดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ทะประสงค์ใด จงสฤษดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนดูนะคะคำที่นักเรียนมักร้องผิดนะคะ ก็จะมีคำว่า ศิรกรานนะคะคำนี้นะคะอ่านว่าศิรกราน อ่านตามคุณครูค่ะ ศิรกราน ค่ะ ก็จะอยู่ในเนื้อเพลงที่ว่า ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน ให้นักเรียนร้องให้ชัดๆแบบนี้นะคะ ไปดูคำต่อไปค่ะ คือคำว่า บุญยดิเรกนะคะคำนี้นะคะอ่านว่าบุญยดิเรกนะคะ ซึ่งจะอยู่ในเนื้อเพลงที่ว่า นบพระภูมิบาลบุญยดิเรกนะคะ ให้นักเรียนอ่านแค่คำว่าบุญยดิเรกแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องมีเอื้อนหรือบุญนิยาดิเรกมานะคะ เพราะจากที่คุณครูได้ฟังที่นักเรียนร้องเนี่ย นักร้องจะร้องว่าบุญนิยาดิเรก เพราะคำเพราะฉะนั้นคำว่านี้ไม่มีนะคะ ให้นักเรียนร้องว่า นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก ร้องตามคำไปเลยนะคะ มีทั้งหมดแค่สามคำเท่านั้นนะคะ ค่ะต่อมาค่ะคือคำว่าจักรินนะคะคำนี้นะคะอ่านว่าจักรินนะคะ ซึ่งจะร้องว่า เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยงอ่าซึ่งจะอยู่ในเนื้อตอนนี้นะคะ อ่าคำต่อไป คือคำว่า สริดนะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่าสริดนะคะโดยร้องว่า จงสริด ดัง หวังวฤหฤทัย นะคะเอาอ่านออกเสียงตามคุณครูคำนี้อ่านว่าสริด อ่าได้ไหมคะ ค่ะ คำต่อไปนะคะคือคำว่า ดุจจะถวายชัยนะคะ อ่านว่าดุจจะถวายชัยนะคะซึ่งจะร้องว่า ดุจจะถวายชัย ชัยโย อ่าตรงนี้อ่านให้ถูกต้องนะคะ อ่ะหลังจากที่เราได้ ดูคำที่เรามักร้องผิดกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูก็จะสาธิตนะคะการขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ให้นักเรียนฟังนะคะ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นสิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริต ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถ ไว้ชัย ชัยโย เอาละค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ ค่ะให้นักเรียนนะคะฝึกร้องนะคะเพลงสรรเสริญพระบารมีถ้านักเรียนฝึกร้องนะคะจนชำนาญนะคะหรือเนื้อร้องได้ถูกต้องแล้วนะคะก็ให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอแล้วส่งมาทางไลน์คุณครูนะคะโดยนะคะคุณครูก็จะ ใส่นะคะ คิว อาร์ Code ไว้ใน หนังสือ on hand ให้กับนักเรียนแล้วนะคะ ค่ะให้นักเรียนนะคะมันฝึกร้องนะคะทุกวันนะคะแล้วเราจะได้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีได้อย่างถูกต้องนะคะและไพเราะด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ